ต้องบอกว่าหลาย generation คือเอมอ่ะเป็นเด็กยุคทักษิณไงเอมก็เลยมีความรู้สึกว่าสำหรับเอมอ่ะสงครามในภาคใต้มันไม่เคยเป็นเรื่องธรรมดา โหตอนที่หนูต้องฟังบทสัมภาษณ์ของคนในภาคใต้แล้วออกมาเป็นกระบอกเสียงตอนนั้นคือหนูร้องไห้เลยอ่ะ มันแบบ มันไอ้นี่มากคือเอาเอาจริงเขาพระวิหารมันซับซ้อนหลายอย่างค่ะพี่ก็ไม่แม่นข้อมูลพอที่จะพูดแต่ว่าพูดได้เรื่องนึงคือเขาถือแผนที่ที่มีตารางเมตรมากกว่าไทยมาตลอดแล้วไทยไม่เคยทักท้วง ทำเอ่อทำให้เกิดท่าทีของการสมยอมประมาณนั้น โตแล้วก็ไม่ควรมีสงครามอันนี้พี่พูดจริงๆโตแล้วก็ไม่อยากให้มี ใช่เมื่อก่อนพับนกให้กำลังใจชาวใต้ตอนนี้มีเหตุการณ์เหมือนเดิมคือเอมแค่มีความรู้สึกว่าเอมอยากให้มีแบบรัฐบาลที่จัดการเรื่องภาคใต้ให้เป็นจริงเป็นจังอะ แล้วก็อยากให้แบบว่ารื้อคดีตากใบอะค่ะคือพูดตรงๆทักษิณก็ต้องก็ต้องจัดการเรื่องคดีตากใบอะไรเงี้ยก็ต้องจัดการเรื่องคดีตากใบ เพราะการที่ตากใบหมดอายุความอะมันคือสิ่งที่แบบน่าเศร้าที่สุดแล้วอะค่ะ อืมก็คอยช่วยเหลือไปคอยช่วยเหลือไป เอาไปนว่าใครกดสิบตะกร้านี้ก็สามารถเอา สิบเปอร์เซ็นต์ สมทบทุนทหารที่ชายแดนได้ค่ะแต่อันนี้หนูอยากให้ เอ็ม จี ไอ อ่ะดูเส้นทางการเงินดีๆนะว่าไม่ไปเข้าภาคส่วนอื่น พี่เคยไปประกาศรางวัลอันหนึ่งที่มีเรื่องของ นักข่าวที่ลือคดีตากใบด้วยแล้วคนที่อยู่ในตากใบที่อยู่ในรถคันนั้นเลยอ่ะเขาขึ้นมาพูดบนเวที แล้วตอนนั้นเราแบบสะเทือนใจมากอ่ะคือเรารู้สึกว่าแบบ มันมีอะไรอีกมากอะค่ะที่มันไม่มีเสียงอ่ะ อืมคือส่วนหนึ่งที่เราสมัครมิสแกรนด์นะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะอยู่กับมิสแกรนด์อ่ะก็คือตอนนั้นน่ะเรายังประกวดไม่เสร็จใช่ไหมเราก็คิดว่าถ้าเราได้เป็น เอ็ม จี ไอ อ่ะเราจะจริงจังเรื่องการ Stop the War โดยเฉพาะพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะเรารู้สึกว่าจะทำโครงการ Stop the War ที่ไหนก็ได้แต่ที่ที่สำคัญที่สุดคือประเทศของเราเองเพราะว่าประเทศเรายังไม่มีสันติภาพเลย แล้วจะให้เราพูดถึงประเทศอื่นโดยที่ไม่หันมองประเทศตัวเองอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกซึ่งเราก็ยังหวังอยู่ว่าจะมีแบบ เอ็ม จี ที สักคนที่ทำแบบนี้ แฟนหนูเป็นทหารเหรอโอ้ย พี่ก็ อธิษฐานนะคะขอให้พระเจ้าคุ้มครองแฟนของแปมนะ แล้วเรายังคิดเลยว่าแบบเราอยากให้ เอ็ม จี ไอ กลับมาทำเรื่องนี้จริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ย เออคือเรื่องทหารเกณฑ์ที่แบบว่าเสียชีวิตเรื่อยๆอันเนี้ยเอ็มก็รู้สึกว่าแบบเอ็มไม่โอเคเหมือนกันนะคือเข้าใจคนที่เป็นครูฝึกรอดอแล้วลาออกนะเพราะว่าปริศนาทหารเกณฑ์เสียชีวิตโดยไม่มีความยุติธรรมหรือแบบไม่มีการออกมา ชี้แจงอะไรอ่ะมันมีเยอะมากจริงๆทุกคนล่าสุดก็เพิ่งเห็นถ้าพี่ไม่เล่นแอปแอปดำนี่พี่จะไม่รู้เลยรู้ป่ะข่าวมันเงียบมาก ใช่คนเหยียดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะว่าเรื่องศาสนาคนก็เลยไม่เห็นว่าคนก็เลยไม่เห็นว่าชีวิตเขามีค่าหรือว่าเขามีความเป็นคนนะคะ เออเรื่องสัญเรื่องแบบว่าสงครามในภาคใต้มันก็เลยเงียบๆแต่จริงๆมันไม่เกี่ยวนะคือศาสนาไหนมันก็คือคนนะคะเราอาจจะไม่เห็นด้วยเรื่องศาสนาของเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่า คุณต้องเห็นชีวิตคนมีค่าเป็นอันดับหนึ่งอะค่ะ เราต้องเห็นว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตโดยที่ไม่มีสงคราม What law should I create? Mm. I would like to create a law to forbid war because we suffer from many factors like famine, a lack of money, lack of education, and lack of a safe space. I don't think a war between humans or between nations should happen in this era anymore. We are tired enough to focus on living our life, and all and every day has the best of us. So war does not bring us anything good, but only diminish our, hu- our humanity. And and I'm not intent to answer in a patient way and just speak my English. แต่นี่มันไม่ใช่เรื่องดราม่านะ It's not a drama นะคะ It's something very very deadly. โอเค กดไปแล้วสองขอบคุณพี่ปานานะคะ วิตามินซีตัวนี้ก็เป็นวิตามินซีอย่างเดียวเลยเข้มข้นนะจ๊ะ ใช้สารแทนความหวานนะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใครอยากจะกดอย่างอื่นก็ได้ มีมหาชนมีแบบกล่องไหมอ่าเขาให้ขึ้นแค่สิบตะกร้านี้อะค่ะ ไม่ได้ขึ้นตะกร้าอื่นเลย วันนี้มีมหาชนอาจจะไม่ได้ขายนะคะ พี่อยู่คนเดียวค่ะ Time ก็คือ time พี่ง่วงนอนมาก พี่อยากนอนวันนี้พี่เหนื่อยมาก พรุ่งนี้พี่ก็ทำงาน พี่คือแบบพี่ไม่ทนความง่วงอ่ะ พี่บอกเลยพี่อยู่สี่สิบนาทีพอ เปล่าไลฟ์ไม่ได้ปลิวไปไหน ไลฟ์อยู่นี่แหละ อืม ก็อีกประมาณยี่สิบนาทีเดี๋ยวเราไปแล้ว ไทยจะปกป้องพื้นที่ได้ไหม พี่ว่าไม่ใช่คำถามค่ะ คำถามคือไทยจะปกป้องชีวิตคนได้ไหม ไม่อยากไป เอ็ม ยู ค่ะ ไม่สมัครที่ไหนแล้ว หนูไม่สมัครที่ไหนแล้ว ไม่ได้ทำโครงการอะไรอยู่เลยค่ะ มันมันแค่ตึงกำลังทหารมันไม่ได้จะยิง คือทุกคนต้องอ่านข่าวที่มันเป็นข่าวหนังสือพิมพ์จริงๆนะ ไม่ใช่แบบฟังไปเรื่อยฟังไปเปื่อยอะไรเงี้ย อืม ฉันท้อใจมากเลยอะกับการส่งต่อข่าว คือตอนนี้เหมือนกับถ้าคนข้างๆสะกิดแต่ว่าแบบเธอเธอเธอต้องไปรบนะทุกคนก็แบบเราต้องไปรบ คือมันมันน้อยมากเลยที่เราถามว่าอ่ะเธอรู้ไหมใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร มันแทบไม่มีใครออกมาพูดเลยนะ อ๋อ ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร คือตอนนี้ทุกคนแค่แบบอ่านอินโฟกราฟิกที่เป็นแบบกองทัพทำหรืออะไรทำแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เราต้องไปรบอะไรอย่างเงี้ย มันประหลาดอ่ะ อุ้ยจริงเหรอไข่เจียว พี่อธิษฐานขอให้เพื่อนของน้องไข่เจียวนะคะแล้วก็ทุกคนปลอดภัยนะคะปลอดภัยนะ คือพี่มองว่าเรื่องเส้นเขตแดนสุดท้ายเจรจาได้แต่ชีวิตคนถ้าเสียไปเอากลับมาไม่ได้นะคะ จริงๆอยากให้คิดถึงชีวิตคนเป็นที่หนึ่งค่ะ อืม เอาจริงๆป้าคือถ้าให้พูดอะ ถ้าให้พูดอะคือเรามีความรู้สึกว่าแบบทุกคนเห็นภาพชัยชนะแบบไหน คือได้พื้นที่คืนทหารกัมพูชาถอยหรือว่าเราต้องทำให้กัมพูชาหายไป หรือว่าเราต้องให้มีการหลั่งเลือดบนพื้นที่นั้นหรือว่าเราต้องลุกคืบเข้าไปในประเทศกัมพูชาคือทุกคนบอกว่าอยากชนะแต่แบบภาพคำว่าชนะมันคืออะไรนึกออกปะ มีใครเคยตอบในใจตัวภาพคำว่าชนะมันคืออะไรอะ ภาพคำว่าชนะสำหรับเอมอะคือใช่ไทยกับกัมพูชายังเป็นมิตรกันได้แล้วก็ไม่มีใครต้องสูญเสียชีวิตอันนี้คือภาพคำว่าชนะสำหรับเอม อืม เหมือนกันกับคำว่าภาพคำว่าชาติอะคือคนที่ไม่ต้องการสงครามเขาไม่ได้ไม่รักชาตินะแต่เขาต้องถามว่าชาติของเขาคืออะไร คุณเชื่อไหมถ้าให้คนยุคก่อนมีธงชาติวาดอะเขาก็ไม่ได้วาดธงไตรรงค์นะเพราะเขาไม่รู้จักธงไตรรงค์ ก่อนมีแผนที่เขาก็ไม่ได้วาดแผนที่สุดท้ายชาติมันคือบ้านเว้ยสำหรับเราอะ เราว่าคำว่าชาติมันคือบ้านเพราะฉะนั้นชาติคือการ ทำให้ทุกคนยังมีบ้านอยู่มีบ้านคุ้มกะลาหัวเท่านั้นเอง คือเราไม่กล้าไปพูดว่าแบบมันควรจะเป็นอย่างนั้นมันควรจะเป็นอย่างนี้อ่ะในเรื่องของสงครามเพราะว่าแบบเราไม่ได้ เราไม่ได้อยู่ในสงครามอ่ะเออคือมันควรจะมีการใช้แผนที่ใหม่ร่วมกันเพื่อดูว่าแบบมันต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากเนี้ยก็ให้เป็น ไอ้นี่ไปเลยก็ให้เป็นบทเรียนไปเลยว่านโยบายด้านของตะเข็บชายแดนอ่ะมันต้องแข็งแรงขึ้น เพราะว่าเขาพระวิหารก็แพ้เพราะนโยบายด้านนี้มันไม่แข็งแรงไม่ใช่หรอ หนูจะกำชับบอสเองค่ะว่าบอสแน่ใจใช่ไหมคะว่ามันเข้าทหารชายแดนไม่ได้เข้าทหารด้านอื่น อืม เพราะหนูรู้สึกหนูซีเรียสมากเลยกับเรื่องเนี้ย หนูซีเรียสมากเลยกับเรื่องว่าเงินบริจาคเดินทางไปไหน เพราะทุกวันนี้งบกลาโหมหนูยังไม่มีโอกาสได้เห็นเลยค่ะ เห็นเป็นงบใหญ่แต่ไม่เคยเห็นงบแจงย่อยเท่าไหร่เลย แล้วก็ประชาชนไม่มีโอกาสตรวจสอบกองทัพซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบมันไม่โปร่งใสอะเรามีความรู้สึกว่าแบบ ตอนนี้คือเวลาที่เราต้องคำนวณงบสงครามแล้วนึกออกปะว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่แล้วเราต้องบอกประชาชนเลยว่ามันไม่ควรจะเกิดงบนี้ขึ้น คือวันนี้เอ็มแบบว่าไม่ว่างทั้งวันเลยเราก็แบบ อ่านโค้ดก็มีแหละอะไรก็ไม่รู้ อืม จริงงบทหารมากกว่างบการแพทย์อีก ฉันจะถือปืนไปยิงใครทำไมบ้าปะเนี่ย บ้าหรือเปล่า เธอคิดว่าคนเขมรเขาไม่ใช่คนหรอ เธอบ้าปะ ใช่เราไม่ควรนิ่งนอนใจเหมือนข่าวพระวิหารแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องทำสงคราม ถ้าเป็นหนูอะให้หนูออกไปทำเองหนูทำปะ เป็นบ้าหรอ ที่มิสแกรนด์เขา stop the war and violence ค่ะ คือตอนนี้คนไทยเหมือนครึ่งหนึ่งคือบ้าไปแล้วอะ มันไม่ใช่เรื่องตลกนะเธอกล้าพูดคำนี้ออกมาแบบขำๆได้ยังไงอะ มันเป็นเรื่องใหญ่นะเธอกำลังพูดว่าเธอจะฆ่าใครสักคน Hi Ali, it's a hard day for me. Now Thailand is a war maniac. It's so stupid. I can't believe we're living in like past millennium era. Because there is a tendency that we might have war against Cambodia, but actually it's, it's a still a small thing. We can still use a diplomat to resolve it. But there's a lot of children and a lot of like youngsters who never know war. Even I don't know war. In Thailand, who willing to go to war just because he feel like Cambodian is not human. And I cannot accept this. I have seen this all day and also in this life. Like just some people just ask me, are you ready to gun the Cambodian? And I was like, what the fuck? Oh my god. This is so crazy. Like the craziest shit I ever heard. Yeah. It's happened to me all day, Ali. I'm so tired. I don't know what happened in my country anymore. พี่เหนื่อยมากค่ะ พี่เหนื่อยมาก พี่แบบเหนื่อยมาก พี่อยากด่าทุกคนเลยอ่ะ ที่อยากจะแบบทำสงคราม ที่อยากจะถือกันมาก ถือปืนกันมากตอนเนี้ย ใครเข้ามาในฉันจะด่าให้หมดเลย ฉันพูดจริงๆ Yeah, it's a stupid question. Imagine if it happened to your family. But I bet he is not a grow up. อืม ใช่ค่ะ เราต้องอธิษฐานจริง Yeah, we need a better governance. Good ฉันถามจริงๆนะ เธอถามหลายทีแล้วว่าเจรจาได้ไหมเจรจายังไง ถ้าฉันตอบได้อะฉันก็เป็นนักการทูตแล้วไม่เป็นนางงาม คือพี่ตอบได้หลายอย่างนะ แต่พี่ตอบทุกอย่างไม่ได้ in detail ฉันก็เป็นนายกไปแล้วป่านเนี้ย ฉันก็เป็นนายกไปแล้วแก แล้วขอเลยนะ เอ็ม ยู ที ทุกจังหวัดไม่ต้องถามละเอียดเรื่องการทูต เพราะนี่ไม่ใช่เวทีการทูต นี่คือเวทีนางงามจะทำให้นางงามดูโง่ อืม ตอบไลน์แป๊บ Yeah. Have you ever heard like those who don't know war don't know the violence and those who call for war never bleed? Oh, thank you. We also don't want war. I hope we could make peace very, very soon, Cambodian. I always stand for peace and advocate for humanity.
ฉันคงเป็นแค่ฝุ่นไม่มีแม้ค่าใน
ไม่ควรถามเลย ไม่ควรมีจังหวัดไหนถามเลยเรื่องนี้ สวัสดีคุณจอยจอยนะคะ สวัสดีเอมมี่ด้วยค่ะ มันสุ่มเสี่ยงไปแล้วมันเสี่ยงที่นางงามมันจะตอบแล้วแบบ sensitive อะฉันคิดว่าไม่ควรมีจังหวัดไหนถามเลย
อาจจะเป็นฉันเองที่ไม่เคยถามอาจจะเป็นฉัน
พรุ่งนี้พี่ไป พรุ่งนี้พี่ไประยอง แล้วก็มีคนชวนไปยื่นหนังสือในพรรคการเมือง แต่เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะไปไหม แล้วก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบเท่าไหร่กะ เอาเป็นว่าประมาณอาทิตย์หน้าพี่ค่อนข้างว่างค่ะ พี่ค่อนข้างว่าง อืม ทำไงดีอ่ะ ไม่อยากให้ถามเลยอ่ะ อืม My day is very bad today. I have been dealing with some war maniacs all the day. It's kind of a bad day for me, but I have to get used to it because it all it will like keep coming. Okay, I think it's a time that we will do the stop the war and violence things that M G I has been doing. กลับไปฝึกลงแพเนี่ยเดือนหน้าจะหามาเจออีกได้จ้า อืม Yeah, I'm sure. I'm sure like most Cambodian love Thai, like um Thai love Cambodian, because actually people in the area, they are friend, families, acquaintance. พรุ่งนี้ไปกับ เอ อาร์ ค่ะ คนเดียวค่ะ ไปคนเดียวพี่แชมป์ไม่อยู่
คงเป็น ใครก็ได้ที่ไม่ใช่
อืม อุ้ยขอให้นะ ขอให้ เอ็ม ยู ที ไม่มีการถามเรื่องของสงครามเลย ขอร้อง นี่ไม่ใช่ เอ็ม จี ไอ นี่ไม่ต้อง นี่ไม่ใช่ เอ็ม จี ไอ ไม่ต้องถาม ไม่ต้องถาม สวัสดีค่ะคุณฝน Yeah, and I'm I'm so afraid that some of their Miss Universe provincial will ask this question about the war, about diplomats. I think it's really easy to to receive a very, very sensitive answers, and it will strike back to the people who answer. It's not safe for the patient. จริงเหรอ ฉันไม่อยากให้ถามเลยอ่ะ สงครามส่งด่วนเท่านั้น ถูก ควรเป็นคำถามสร้างแรงบันดาลใจเพื่อสันติภาพค่ะ จริงๆ ฮินาตะคุงเธอแหละที่ผิดบริบทอย่างแรง เธอแหละที่ถามไม่มีมารยาทขอโทษสักคำพี่ยังไม่เห็นเลย น่าเกลียดมาก นี่รู้ตัวเองบ้างปะเนี่ย Yeah, law and government is such a complex topic and also peace and war. ฉันว่าฉันบล็อกเด็กคนนี้มาเพื่อสุขภาพจิตของฉัน ฉันไม่อยากจะเห็น And I really, really hope like they still realize that this is a pageant stage, not an international or like diplomatic stage. ประสาทพี่ยังขึ้นเลยค่ะ จริงๆ พี่เจอแต่ละคอมเมนต์ไลน์มีเข้าไปพี่แบบ oh my god ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการกดตะกร้าเพื่อสมทบทุนชายแดนในวันนี้นะคะ แล้วก็ขออาภาวนาเลยให้ทุกคนรวมถึงทหารในชายแดนนะคะ แล้วก็คน Cambodia ด้วยปลอดภัย คือเอ็มรู้สึกว่าสงครามมันไม่ใช่คำตอบของอะไรเลยแล้วก็หวังว่ารัฐบาลจะแก้ไขปัญหาด้านนี้ ได้โดยเร็วนะคะแล้วก็บอกว่ารู้สึกว่าแบบเอมฝากใจให้รัฐบาลอ่ะคือไม่เกี่ยวกับว่าเอมชอบหรือไม่ชอบพรรคไหนอย่างไร แต่เอมเชื่อรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแบบเต็มร้อยเลยนะคะ Thank you everyone for watching and also for staying with me even though I'm so so tired and I'm a little bit crazy today. Yeah, thank you. So tomorrow it will be our uh, chill and chill and chill and chill live. And also um, I hope to speak with you guys soon because nowadays Thailand is uh แว่นจริงค่ะแว่นจริงค่ะพี่ออย Thailand have a very very specific situation.